อาหารแปลกพิสดารที่เป็นที่นิยมแค่คนเฉพาะกลุ่มหรือประเทศนั้นๆ แต่คนทั่วโลกนั้นอาจจะยังไม่รู้จัก วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 32 อาหารสุดแปลกในเอเชีย ไปรู้จักกับอาหารสุดแปลกกับเมนูที่ไม่คิดว่าจะมีคนกินกันครับ ไปรับชมได้เลย 1. ม้าน้ำทอด ม้าน้ำเป็นหนึ่งในปลาทะเลขนาดเล็ก แต่ก็ยังพบได้ตามท้องถนนของจีนด้วยเช่นกัน ม้าน้ำมีความเหนียวคล้ายปลาหมึกและมีรสเค็มมาก ส่วนใหญ่มักพบในซุป และมีอยู่ทั่วไปในตลาดริมถนนหลายแห่งในจีน อย่างไรก็ตามต้องระมัดระวังในการบริโภคม้าน้ำ เนื่องจากมีชิ้นส่วนแหลมคมที่สามารถเข้าไปติดในเหงือกหรือฟันของคุณได้ ชาวจีนยังเชื่อว่าการกินม้าน้ำมีประโยชน์มากมาย ชาวบ้านหลายคนใช้เป็นยาจีนโบราณ เพื่อเพิ่มพลังงานและเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ สามารถนำมาผสมกับสมุนไพรและต้มเป็นชาเพื่อรักษาโรคหอบหืดและอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายได้ 2. เนื้อม้าดิบ เนื้อม้าดิบหรือบาซาชิ คำว่าบาซาชิมาจากบานิกุหมายถึงม้า และซาชิย่อมาจากซาชิมิหมายถึงดิบ เนื้อม้าดิบคือการลิ้มรสเนื้อม้าที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในญี่ปุ่น เสิร์ฟเนื้อม้าแล่บางๆ มักแล่ส่วนมันออก ซึ่งส่วนมันเนื้อแทรกมองเผินๆก็คล้ายกับเนื้อวากิวลายหินอ่อน โดยจะเสิร์ฟมากับขิงดองและโชยุ ถึงเนื้อม้าจะลีนกว่าเนื้อวัว แต่ก็ให้เนื้อสัมผัสที่นุ่มไม่เหนียว มีกลิ่นเฉพาะแต่ไม่ใช่กลิ่นสาบ นอกจากกินดิบเป็นซาชิมิแล้ว ยังทำซูชิและยุเกะหรือยำเนื้อม้าดิบ แม้ชาวไทยเราจะไม่คุ้นกับวัฒนธรรมบริโภคเนื้อม้า แต่สำหรับชาวญี่ปุ่นแล้วเนื้อม้าถือเป็นเนื้อพรีเมียมชนิดหนึ่งเลยทีเดียว สีแดงเข้ม เนื้อนุ่ม เหนียวเล็กน้อย รสชาติมีเอกลักษณ์ที่ต่างจากเนื้อวัว หมู หรือไก่ครับ 3. คางคก ที่ปักกิ่งมีอาหารสุดแปลกที่มีเมนูบรรจุอยู่ในเมนูร้านอาหารเลยครับ นักท่องเที่ยวหลายต่อหลายคนได้สั่งเมนูนี้มารับประทานกัน และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารสชาติมันอร่อยมากๆ แต่ก็พากันสงสัยว่าสัตว์ที่นำมาทำอาหารคือสัตว์ชนิดอะไร เพราะเนื้อนุ่มเหมือนไก่แต่ดันมีกระดูก จนต้องพยายามถามพนักงานเสิร์ฟว่าสัตว์ตัวนั้นคืออะไร นักท่องเที่ยวพยายามคุยกับพนักงาน แต่ก็สื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะคนละภาษาครับ จนพนักงานบอกให้นักท่องเที่ยวให้พวกเขารอสักครู่ และไม่นานเธอก็กลับมาพร้อมกับคางคกสีเขียวหน้าขนลุกตัวใหญ่ที่อยู่ในตาข่าย ทุกคนที่ได้เห็นถึงกับช็อก ได้แต่ปลอบใจกันว่าไม่เป็นไรหรอกมันก็อร่อยดี 4. ปลาขาวเต้น อาหารสุดแปลกของญี่ปุ่นเมนูนี้บอกได้เลยว่ามีความแปลกน้อยที่สุดแล้วถ้าคนไทยได้เห็น เพราะมันเป็นเมนูที่คล้ายกับเมนูกุ้งเต้นที่นิยมนำกุ้งฝอยที่ยังมีชีวิตคลุกรวมกับเครื่องยำ เมื่อนำมารับประทานกุ้งก็จะยังมีชีวิตอยู่และดีดเด้งอยู่ภายในปากนั่นเอง ในส่วนของประเทศญี่ปุ่นนั้นจะเป็นปลาตัวเล็กแทน แต่จะไม่นิยมนำมายำ มักจะรับประทานแบบสดๆในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เลย 5. นกพิราบทอด ที่ฮ่องกงมีอาหารแสนอร่อยแปลกๆมากมาย นกพิราบทอดก็เป็นหนึ่งในเมนูที่พบได้ทั่วทั้งฮ่องกง แต่ก็ยังมีขั้นสุดของนกพิราบทอดครับ เมนูนี้จะมีหนังกรอบสีแดง มีความพิถีพิถันกว่า ใช้เทคนิคมากกว่า โดยทั่วไปสงวนไว้สำหรับโอกาสพิเศษ รวมถึงงานแต่งงาน วันเกิดและปีใหม่นั่นเอง 6. แมงป่องเสียบไม้และตั๊กแตน ในประเทศจีนและบางส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณผู้ชมสามารถสั่งแมงป่องทอดหรือตั๊กแตนเสียบไม้ได้ แมงป่องทอดเป็นอาหารแปลกที่หลายคนอาจไม่กล้ากินเพราะกลัวพิษ แต่จริงๆแล้วแมงป่องทอดนั้นไม่ได้อันตรายหากทอดให้สุก รสชาติของแมงป่องทอดจะคล้ายๆกับกุ้งแห้ง มีรสเค็มมัน กรอบอร่อย นิยมกินกันเป็นกับแกล้มหรือทานเล่นแมงป่องเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ เช่น แคลเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม โพแทสเซียม โซเดียม ธาตุเหล็ก ทองแดง สังกะสี เป็นต้น นอกจากนี้แมงป่องยังมีสรรพคุณทางยา เช่น ช่วยขับลม ขับพิษ แก้ปวด บำรุงร่างกายอีกด้วย ถึงจะไม่เป็นอันตราย แต่ถ้าหากทานมากจนเกินไปอาจเกิดอันตรายได้ แนะนำให้ทานแต่พอดีนะครับ 7. ซุปสุนัข หนึ่งในทัศนคติแบบเหมารวมที่ไม่ดีประการหนึ่งเกี่ยวกับเกาหลี ก็คือคนเกาหลีทุกคนกินสุนัข นี่ไม่ใช่กรณีจริงๆ แต่สุนัขยังคงเป็นอาหารอันโอชะยอดนิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันที่ร้อนที่สุดของปี เมื่อผู้ชายจำนวนมากรับประทานซุปสุนัขรสเผ็ด เพราะเห็นได้ชัดว่าจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงและสมรรถภาพทางเพศ เมื่อก่อนเคยเรียกว่าเคโกกิแปลว่าเนื้อสุนัข แต่ร้านอาหารหลายแห่งในปัจจุบันเรียกมันว่าสิ่งที่แตกต่างออกไป เช่น ยงยังทังแปลว่าซุปบำรุง การกินเนื้อสุนัขเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ที่มีมาแต่ช้านาน แต่ในยุคปัจจุบันคนจำนวนมากเห็นว่าสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงและไม่ควรมีไว้เพื่อบริโภคนั่นเอง 8. ซุปเลือด เลือดดิบของเป็ด ห่าน หรือหมู เป็นอาหารเวียดนามแบบดั้งเดิมที่เรียกว่าซุปเลือด ซุปเลือดมีสีสันสดใสให้ความรู้สึกรื่นเริง ซึ่งเป็นสาเหตุที่มันมักจะเป็นเมนูสำหรับการเฉลิมฉลองเช่น วันตรุษจีน และงานแต่งงาน ในงานแต่งงานโดยทั่วไปแล้ว หมูจะถูกฆ่าที่บ้านของเจ้าภาพ มันเป็นเมนูที่มีโปรตีนสูง ซึ่งจำหน่ายในร้านค้าและตลาดความเชื่อที่นิยมเชื่อว่าซุปเลือดมีคุณสมบัติเย็น ซึ่งสามารถควบคุมความร้อนในร่างกายได้ และรักษาแผลในปากได้ หลายคนยังเชื่อด้วยว่าซุปเลือดอาจป้องกันโรคโลหิตจางได้ ในปัจจุบันเนื่องจากมีความเสี่ยงในการบริโภคเลือดดิบ หน่วยงานด้านสุขภาพบางแห่งจึงพยายามงดซุปดังกล่าว แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ทั้งหมด แต่ก็มีรายงานความสนใจที่ลดลงในหมู่คนรุ่นใหม่ของเวียดนาม ซึ่งอาจได้รับแรงหนุนจากความกังวลเรื่องไข้หวัดนกนั่นเอง 9. ปลาปักเป้า ฟุกุ ปลาปักเป้าเป็นอาหารอันโอชะราคาแพงที่ต้องลองสักครั้งในชีวิต รู้จักกันในชื่อฟุกุในญี่ปุ่นและบกในเกาหลี อาหารอันโอชะนี้เป็นหนึ่งในอาหารที่แพงที่สุดและอร่อยที่สุดที่คนเคยลองทานให้การยอมรับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีคนจำนวนมากเสียชีวิตจากการกินปลาปักเป้าที่ไม่ได้เตรียมอย่างเหมาะสม ปลาปักเป้าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่มีพิษมากเป็นอันดับต้นๆของโลก โดยมีผิวหนังและอวัยวะบางชนิดมีพิษสูงมาก เมื่อสัมผัสหรือกินมันเข้าไป มีนักท่องเที่ยวเคยลองทานในเกาหลีใต้ซึ่งปรุงอย่างเชี่ยวชาญ โดยเชฟระดับปรมาจารย์ที่ใช้เวลาหลายปีในญี่ปุ่นเพื่อเรียนรู้ศิลปะในการเตรียมปลาอย่างถูกต้อง ราคาประมาณ 70 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 70,000 วอนต่อคนสำหรับอาหาร 4 คอร์สได้แก่ ซาซิมิปลาปักเป้า ปลาปักเป้าต้มเห็ด ปลาปักเป้าชุบแป้งทอด และซูชิปลาปักเป้า เขาบอกว่าตอนแรกลังเลเล็กน้อยที่จะลอง แต่พอได้ชิมแล้วคุ้มค่าทุกสตางค์แน่นอน 10. ไข่ต้มสุดแปลก เป็นอาหารว่างของชาวบ้านที่มักจะวางขายตามท้องถนนในช่วงฤดูใบไม้ผลิและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แต่มันแปลกประหลาดก็ตรงขั้นตอนการทำนี่แหละครับ เพราะว่าส่วนผสมสำคัญในการปรุงรสนั้นคือปัสสาวะเด็กนั่นเองครับ และปัสสาวะเด็กที่ใช้ในการปรุงรสนั้นก็ได้มาจากเด็กในโรงเรียน โดยทางโรงเรียนจะมีถังเก็บปัสสาวะวางไว้หน้าห้องเรียน ถ้าเด็กคนไหนเกิดปวดปัสสาวะขึ้นมา ก็จะเดินออกไปฉี่ใส่ถัง หลังจากนั้นทางร้านอาหารก็จะเก็บปัสสาวะเหล่านี้นำไปทำเป็นน้ำซุปปัสสาวะต่อไป ซึ่งเขาจะนำไข่ต้มในน้ำปัสสาวะของเด็กเป็นเวลานานจนกระทั่งเปลือกไข่จะแตกออกจากกัน จากนั้นก็นำไข่ต้มที่ได้มาแช่ไว้ในน้ำปัสสาวะเด็กร้อนๆอีกสักพัก เพื่อให้ไข่ดูดรสชาติของน้ำซุปที่แช่ไว้มากที่สุด แล้วจึงนำมาวางขาย ส่วนรสชาตินั้นคุณผู้ชมต้องไปลองเองนะครับ 11 ซุปรังนก รังนกถูกนำมาใช้ในการปรุงอาหารจีนมานานกว่า 400 ปี โดยส่วนใหญ่มักใช้เป็นซุปรังนก รังนกประกอบด้วยซีเมนต์น้ำลายพันกันเป็นเส้นๆเล็กๆ ใช่แล้วครับ มันคือน้ำลายนก พวกมันมีรูปร่างคล้ายถ้วยเล็กๆ ติดอยู่กับผนังถ้ำ และถูกสร้างขึ้นในช่วงฤดูผสมพันธุ์ โดยนกนางแอ่นตัวผู้ภายในระยะเวลา 35 วัน ในถ้ำหินปูนขนาดมหึมาในเกาะบอร์เนียว รังเหล่านี้มีแคลเซียม เหล็ก โพแทสเซียม และแมกนีเซียมในระดับสูง และเป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์ที่มีราคาแพงที่สุดที่มนุษย์บริโภค 12 หนอนทะเล หนอนทะเลหรืออีกชื่อที่น่าจะเคยได้ยินจากซีรีส์เกาหลีก็คือปลากระจู กระจูทะเล เมนูนี้เป็นอาหารแปลกที่แค่เห็นหน้าตาก็ต้องช็อกไปตามๆกัน เมนูนี้เป็นอาหารทะเลหน้าตาชวนขนลุก ด้วยรูปลักษณ์ที่คล้ายกับหนอนตัวอ้วนๆ เห็นแล้วก็ยังนึกไม่ออกเลยว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ทำให้หลายคนที่ไปเกาหลีอยากจะลิ้มลองความแปลกนี้ คนเกาหลีที่ชอบทานก็จะแนะนำว่ามันอร่อยมากๆ ซึ่งปลากระจูสามารถหาซื้อได้ตามตลาดปลาในช่วงฤดูหนาว ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ นิยมทานเป็นซาซิมิ โดยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นำไส้และเครื่องในออก ตอนทานจะยังดิ้นกระดึบกระดึบคล้ายกับหนวดปลาหมึกเลยครับ แต่รสชาติจะจืดและค่อนข้างเหนียวมาก บอกได้เลยว่าเป็นเมนูแปลกๆที่แม้แต่คนเกาหลีเองบางคนก็ยังไม่กล้ากินเลยทีเดียว 13 ไส้กรอกเลือด ไส้กรอกเลือดหรือซุนแด เป็นเมนูของเกาหลีที่แปลกมากๆอีกหนึ่งเมนู สามารถเจอได้ตามร้านอาหารทั่วไปและร้านข้างทาง สำหรับบางคนที่ไม่ชอบกินเลือดบวกกับสีน้ำตาลเข้มของเมนูนี้ อาจจะทำให้เอียนได้ ซึ่งไส้กรอกเลือดทำมาจากข้าวและวุ้นเส้นผสมเลือดหมู ปรุงรสด้วยเครื่องเทศ นำไปยัดในไส้หมูและนึ่งจนสุก นิยมทานกับซุปร้อนๆ กิมจิ หรือหัวไชเท้าดอง ใครที่ชอบกินลาบเลือดของไทยบอกเลยว่าจะกินไส้กรอกเลือดได้สบายมากๆ ต้องลองเลยครับ 14 ซุปหูฉลาม ซุปหูฉลามเป็นอาหารจีนยอดนิยมที่มักเสิร์ฟในโอกาสพิเศษเช่น งานแต่งงานหรืองานเลี้ยง เนื่องจากถือเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยในวัฒนธรรมจีน ครีบฉลามให้เนื้อสัมผัสในขณะที่รสชาติมาจากส่วนผสมของซุปอื่นๆ ซุปนี้มีต้นกำเนิดเมื่อหลายศตวรรษก่อน โดยเชื่อกันว่าหูฉลามมีคุณสมบัติในการเพิ่มสมรรถภาพ ปรับปรุงคุณภาพผิว เพิ่มพลังงานชี่หรือพลังงาน ป้องกันโรคหัวใจและลดคอเลสเตอรอล กระบวนการรวบรวมครีบฉลาม ถือเป็นกระบวนการที่น่าสยดสยอง ซึ่งได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาคมระหว่างประเทศ และเรียกร้องให้มีการห้ามทำสิ่งนี้เด็ดขาด เช่นเดียวกับการค้างาช้างในแอฟริกา นี่เป็นความโหดร้ายในสายตาชาวโลกอย่างมาก 15 กุ้งขี้เมา กุ้งแช่เหล้าเป็นอาหารยอดนิยมในบางส่วนของประเทศจีน โดยอาศัยกุ้งน้ำจืดที่หมักเหล้ารสเข้มข้นหรือเหล้าไป้จิ๋ว และนำมารับประทานทั้งเป็น บางครั้งกุ้งจะปรุงด้วยแอลกอฮอล์แล้วปรุงในน้ำเดือดแทนที่จะเสิร์ฟแบบสดๆ สิ่งสำคัญที่ควรทราบคือ การบริโภคกุ้งดิบอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างร้ายแรง เมนูนี้ก็คล้ายๆกับกุ้งเต้นบ้านเรา กุ้งเต้นนั้นจะต้องเป็นกุ้งฝอยน้ำจืดที่อยู่ตามหนองตามคลองที่สะอาด เมนูนี้หากใครไปตามร้านอาหารอีสาน ก็จะมีเป็นบางร้านเท่านั้น หรือถ้าอยากแน่ใจว่าจะได้กินแน่ๆ ก็จะเป็นร้านอาหารตามเขื่อนน้ำ เพราะมักจะหากุ้งฝอยได้ง่าย ถือเป็นเมนูประจำร้านเหล่านั้นได้เลยครับ ข้อควรระวังถ้าหากรับประทานเข้าไปมากๆ อาจจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้ครับ 16 บอนเดกี ดักแด้หนอนไหม ดักแด้หนอนไหมเป็นอาหารแปลกของเกาหลีสุดนัว อุดมไปด้วยโปรตีน คนที่ไม่ชอบกินพวกแมลงทอดหรือรสด่วน เห็นแล้วอาจจะชวนขนลุกได้ กินเข้าไปได้ยังไง แต่ที่เกาหลีจัดเป็นเมนูฮิตมากๆ มีขายตามท้องตลาด มีทั้งแบบอบแห้งคลุกเกลือ หรือนำไปใส่ในซุป นิยมนำมาทานเป็นของกินเล่น ส่วนวิธีการกินจะมี2แบบคือ กินทั้งตัวเลย หรือจะดูดเฉพาะเนื้อตัวอ่อน รสชาติจะมันๆอร่อยไปอีกแบบครับ 17 ฮาจิโนโกะ ตัวอ่อนผึ้ง ฮาจิโนโกะเป็นอาหารที่นิยมในนากาโนะประเทศญี่ปุ่น หลังจากเก็บตัวอ่อนมาจากรังผึ้งแล้ว ก็นำปรุงอาหารกับซอสถั่วเหลืองและน้ำตาล เป็นขนมขบเคี้ยวที่นิยมมากในสมัยก่อน ว่ากันว่าจักรพรรดิฮิโรฮิโตะชอบรับประทานตัวอ่อนนี้ นำไปทอดเสิร์ฟกับข้าวต้มราดด้วยซอสถั่วเหลืองกับน้ำตาล ถือเป็นอีกหนึ่งอาหารจานเด็ดของชาวญี่ปุ่นกันเลยครับ 18 ทารันทูล่าทอด แมงมุมทอดเป็นอาหารอันโอชะของภูมิภาคในประเทศกัมพูชา ที่นี่ยังกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่สัญจรผ่านไปมาอีกด้วย แมงมุมถูกเพาะพันธุ์ในหลุมในดินและทอดในน้ำมัน ชาวกัมพูชาเชื่อว่าทารันทูล่าทอดเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ อุดมไปด้วยโปรตีน แถมยังรสชาติอร่อย ทั้งยังเป็นธรรมเนียมสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่ตอนนี้เริ่มหายากแล้ว ยิ่งมีคนหันมากินมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ใกล้สูญพันธุ์มากขึ้นเท่านั้นครับ คาดกันว่าการกำเนิดเมนูนี้ก็คือในช่วงปีแห่งการปกครองของเขมรแดง เมื่ออาหารขาดแคลนชาวบ้านเริ่มกินแมงมุมโดยความสิ้นหวังและความหิวโหยนั่นเอง 19 หนวดปลาหมึกสด ซันนักจีเป็นอาหารกินดิบซึ่งทำมาจากหนวดปลาหมึก วิธีทำคือฆ่าหมึกและสับหนวดของมันเป็นท่อนๆ ทำเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปเสิร์ฟ โดยขณะไปเสิร์ฟนั้นหนวดของหมึกจะยังคงขยับไปมาอยู่เนื่องจากเส้นประสาทในหนวดของปลาหมึกยังทำงานอยู่ รวมทั้งระบบประสาทของหมึกนั้นมีความซับซ้อนสูงมาก ประกอบกับเซลล์ประสาทจำนวนมากในหนวดทำให้หนวดของหมึกมีการเคลื่อนไหวตามรีเฟล็กซ์ถึงแม้ว่าหนวดเหล่านั้นไม่ได้รับคำสั่งจากสมองแล้วก็ตาม ซันนักจีจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำมันงาและงาคั่วนั่นเองนะครับ 20 เยลลี่ทำจากกระดองเต่า เยลลี่จากกระดองเต่าเกิดจากการเคี่ยวเปลือกเต่าและสมุนไพรหลายชนิดเป็นเวลาหลายชั่วโมงทำให้ของเหลวระเหยจนมีกากคล้ายวุ้นแล้วเติมแป้งข้าวโพดเพื่อให้มีความเข้มข้นมากขึ้น คนจีนเชื่อว่าหากกินเข้าไปแล้วจะทำให้สุขภาพแข็งแรงและดูอ่อนเยาว์ส่วนรสชาตินั้นแน่นอนว่าเป็นสมุนไพรจึงมีรสขมเล็กน้อย หลายคนจึงนิยมผสมน้ำตาลหรือน้ำผึ้งเพื่อให้กินง่ายขึ้นนะครับ 21 นัตโตะถั่วเหลืองหมัก นัตโตะเป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศญี่ปุ่นทำมาจากถั่วเหลืองหมักด้วยเชื้อแบคทีเรีย นิยมรับประทานเป็นอาหารเช้า นัตโตะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยโปรตีน เช่นเดียวกับมิโซะทำให้เป็นแหล่งโภชนาการที่สำคัญของญี่ปุ่นมาช้านาน และคุณค่าทางโปรตีนที่สูงทำให้สามารถใช้แทนเนื้อสัตว์ได้ แต่เนื่องจากนัตโตะมีกลิ่นแรง และมีลักษณะเป็นเมือก ซึ่งเกิดจากการย่อยโปรตีนระหว่างการหมัก ดังนั้นจึงทำให้มีทั้งผู้ที่ชอบและไม่ชอบนั่นเอง 22 แครกเกอร์ตัวต่อ แครกเกอร์ตัวต่อเป็นเมนูสุดพิสดารจากเมืองโอมาจิประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นแหล่งผลิตแห่งเดียวบนโลกใบนี้ เรียกง่ายๆมันก็คือเมนูข้าวเกรียบแบบญี่ปุ่นทั่วไป แต่พิเศษตรงที่มีพ่อค้าต้องการหาความแตกต่าง โดยการใส่ตัวต่อลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติ โดยทางผู้ผลิตคือสมาคมกลุ่มคนรักต่อหัวเสือแห่งเมืองโอมาจิ ที่ได้ร่วมมือกับบริษัทผลิตแครกเกอร์ในเมือง วิธีการหาตัวต่อมาทำอาหารชนิดนี้ก็คือ ให้บรรดาสมาชิกในชมรม ไปจับตัวต่อในธรรมชาติโดยใช้กับดัก จากนั้นนำตัวต่อที่ได้ไปต้มผสมในน้ำผึ้ง จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วใส่ข้าวเกรียบตามลงไป โดยคนกลุ่มแรกที่เป็นอัศวินผู้กล้าในการกินก็คือบรรดาพี่ๆในชมรมกลุ่มคนรักต่อหัวเสือแห่งเมืองโอมาจินั่นเองนะครับ 23 ไข่สัตวัตไข่เยี่ยวม้าหรือปี่ดันเป็นส่วนผสมของอาหารจีนที่ทำโดยการเก็บรักษาไข่เป็ด ไก่หรือนกกระทาไว้ในส่วนผสมของดินเหนียว ขี้เถ้า เกลือ ปูนขาว และแกลบเป็นเวลาหลายสัปดาห์ถึงหลายเดือน ขึ้นอยู่กับวิธีการแปรรูป เมื่อผ่านกระบวนการไข่แดงจะกลายเป็นสีเขียวเข้มถึงสีเทา โดยมีความคงตัวของเนื้อครีม มีกลิ่นของกำมะถันและแอมโมเนีย ในขณะที่สีขาวจะกลายเป็นเยลลี่สีน้ำตาลเข้มโปร่งแสง มีรสเค็มนิดหน่อยครับ ไข่บางชนิดมีลวดลายคล้ายกิ่งสน ทำให้มีชื่อเรียกในภาษาจีนว่าไข่ลายสน และมันมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าไข่เยี่ยวม้า ไข่ร้อยปี ไข่พันปีนั่นเอง 24 เค้กเลือดหมู เค้กเลือดหมูเป็นอาหารสตรีทฟู้ดในตลาดของไต้หวัน จริงๆแล้วเมนูนี้จะเรียกว่าเค้กก็ไม่เชิงครับ มันเป็นข้าวเหนียวที่นำมาผสมกับเลือดหมูสด จากนั้นก็นำไปนึ่งในกล่องไม้จนสุก โดยจะมีวิธีปรุงหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเสียบไม้ราดน้ำจิ้ม คลุกกับถั่วลิสงบด เอาไปทอดต้มในหม้อชาบู 25 ชิราโกะสเปิร์มปลา ไม่ใช่ท่อเก็บน้ำอสุจิของปลาทุกชนิด ที่จะมีรสชาติดีและสามารถกินได้นะครับ เพราะโดยปกติท่อเก็บอสุจิปลาที่คนญี่ปุ่นนิยมนำมาปรุงอาหารมีอยู่ 3 ชนิดได้แก่ ปลาฟุกุ หรือปลาปักเป้า ว่ากันว่าชิราโกะของปลาปักเป้าที่อร่อยที่สุดนั้น อยู่ในภูมิภาคคิวชู ปลาอังโค แม้หน้าตาของมันจะน่ากลัวไปสักหน่อย แต่หากได้ลองแล้วเชื่อว่าหลายคนต้องติดใจแน่ๆ เพราะในแต่ละตัวจะมีผลผลิตชิราโกะออกมาให้เราได้กินน้อยมาก และปลาชนิดสุดท้ายคือ ปลาทาระ ชิราโกะของปลาชนิดนี้ ชาวญี่ปุ่นบอกต่อกันว่าอร่อย รสชาติดีมาก ต้องไปกินที่ภูมิภาคฮอกไกโดเท่านั้น ชิราโกะสามารถกินได้ทั้งแบบสดๆ และแบบที่ปรุงสุกแล้ว นิยมนำมาทำซาชิมิ เมนูหม้อไฟ เทมปุระ เคี่ยวเป็นซุป หรือจะนำมาย่างก็ยังคงรสชาติความอร่อยไว้ได้เหมือนเดิม แม้ว่าดูจากภาพจะไม่น่ากินสักเท่าไหร่ แต่หากได้รวบรวมความกล้าลองสักครั้งแล้ว ชิราโกะอาจจะกลายเป็นเมนูโปรดของคุณก็เป็นได้ครับ 26 ลูกตาทูน่า ขณะเดินผ่านตลาดปลาที่ญี่ปุ่นหรือร้านขายของชำ อย่าแปลกใจที่เห็นตาปลาทูน่าขนาดใหญ่จ้องมองมาที่คุณ สำหรับคนญี่ปุ่นแล้วลูกตาทูน่าถือเป็นเมนูสุดพิเศษสำหรับเด็กๆ สาวๆ ผู้สูงอายุ เพราะมีโปรตีนชนิดย่อยง่าย วิตามินนานาชนิด ไอโอดีน รวมทั้งโอเมก้า 3 และยังช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ควบคุมความดันโลหิต ลดระดับไตรกลีเซอไรด์และยังคงอุดมไปด้วยคอลลาเจน เหมาะสำหรับเด็กๆ ที่กำลังต้องการสารอาหารเพื่อพัฒนาสมอง สาวๆ ที่ต้องการบำรุงผิวพรรณ และผู้สูงวัยที่ต้องการเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายครับ 27 ชิโอการะอาหารทะเล ชิโอการะเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ทำจากเนื้อสัตว์ชิ้นเล็กๆ ที่คัดสรรมาในครีมข้นหนืดสีน้ำตาลของอวัยวะหมักที่หมักเกลืออย่างเข้มข้น เครื่องในดิบผสมกับเกลือและข้าวมอลบรรจุในภาชนะปิดและหมักนานถึง 1 เดือน รสชาติจะคล้ายกับปลากระตักแห้ง เนื่องจากมีความเค็มเพียงแต่มีเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันเท่านั้นครับ มันเป็นอาหารที่ค่อนข้างแรง กินทีทะลุถึงเพดานปาก แม้กระทั่งคนญี่ปุ่นก็ไม่รอด 28 บาลุต บาลุตเป็นอาหารยอดฮิตของชาวฟิลิปปินส์เหมือนกับเราหาซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ โดยเป็นไข่ที่มีระยะฟักตัว พูดง่ายๆคือไข่ตัวอ่อนที่ต้มและรับประทานจากเปลือกโดยตรง โดยทั่วไปจะขายเป็นอาหารข้างทางในจีนตอนใต้ และประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกัมพูชาและเวียดนาม บาลุตจะมีทั้งไข่ไก่และไข่เป็ด เป็นอาหารข้างทางทั่วไปในฟิลิปปินส์และในท้องถิ่นอื่นๆ และยังขายในร้านค้าและห้างสรรพสินค้าอีกด้วย เป็นแหล่งโปรตีนและแคลเซียมที่ค่อนข้างถูก ชาวฟิลิปปินส์รู้จักกับบาลุตโดยชาวจีนในปีค.ศ. 1565 หรือประมาณปีพ.ศ. 2428 และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาบาลุตก็ถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ไม่ว่าที่ใดที่ชาวฟิลิปปินส์อพยพไปทำงาน ตลาดใหญ่สำหรับบาลุตก็จะพัฒนาตามไปด้วยนั่นเอง 29 เต้าหู้เหม็น เต้าหู้เหม็นคืออาหารพื้นเมืองอย่างหนึ่งของไต้หวันที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นจากความเหม็นและความอร่อย สามารถพบเจอร้านขายเต้าหู้เหม็นได้ทั่วไปในไต้หวัน เต้าหู้เหม็นเป็นเต้าหู้สดที่นำไปแช่ในน้ำเกลือจนเกิดเชื้อราสีเขียวข้นขึ้นที่ก้อนเต้าหู้ ซึ่งแต่ละสูตรของการหมักก็จะแตกต่างกันไป แล้วแต่สูตรของแต่ละร้าน ซึ่งสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ทั้งตุ๋น ย่าง ต้ม นึ่ง หรือทอด เมนูยอดนิยมที่หากินได้ง่ายมี2แบบคือ แบบทอดกับแบบต้ม เสิร์ฟคู่ผักดองเช่นแตงกวาหรือกะหล่ำปลี ซึ่งจะได้รสชาติที่แตกต่างกันไป คนไต้หวันท้องถิ่นบอกว่าเต้าหู้เหม็นที่ดีจะต้องมีกลิ่นเหม็น ถึงจะอร่อยสมชื่อเต้าหู้เหม็นนั่นเอง 30 ปานิกิ ค้างคาวผลไม้ อินโดนีเซียเป็นที่รู้จักในฐานะประเทศที่อุดมไปด้วยอาหารพิเศษ อาหารแบบดั้งเดิมหลายชนิดกระจายไปทั่วหมู่เกาะ ตั้งแต่อาหารที่ทำมาจากผลไม้ ผัก ไปจนถึงสัตว์ ทุกอย่างอยู่ในประเทศนี้ ที่สุลาเวสีเหนือมีอาหารชนิดหนึ่งที่กินแล้วน่ากลัวนิดหน่อย ชื่อปานิกิ อาหารชนิดนี้ใช้เนื้อค้างคาวเป็นส่วนประกอบหลัก ในด้านรสชาติมันมีรสชาติเผ็ดเล็กน้อยถึงแม้เนื้อสัมผัสจะแข็งก็ตาม การได้รับรสชาติเนื้อที่อร่อยนั้นยังดีต่อสุขภาพและมีความสำคัญมากกว่าใบหน้าที่น่ากลัวของค้างคาว และไม่ใช่ว่าค้างคาวทุกตัวจะสามารถนำมาใช้เป็นอาหารได้ อาหารจานพิเศษนี้ใช้ค้างคาวผลไม้เท่านั้นทำให้พวกมันอุดมไปด้วยสารอาหารและโปรตีน นอกจากนี้การมีคิโตเทฟินยังทำให้เนื้อค้างคาวสามารถช่วยในการรักษาโรคหอบหืดและโรคปอดได้อีกด้วยนะครับ 31 ปลิงทะเล ปลิงทะเลพวกมันมีลักษณะคล้ายทากขนาดใหญ่และอุดมสมบูรณ์ในน่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิก วัฒนธรรมส่วนใหญ่ในเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถือว่าปลิงทะเลเป็นอาหารอันโอชะ อาหารหลายจานทำด้วยปลิงทะเล และในอาหารส่วนใหญ่ก็มีเนื้อสัมผัสที่ลื่น มักรับประทานดิบๆ หรือรับประทานกับน้ำสลัดน้ำส้มสายชู และถือว่ามีรสชาติละเอียดอ่อน 32 อวัยวะเพศหรืออวัยวะสืบพันธุ์ของหอยเม่น อวัยวะสืบพันธุ์ของหอยเม่นทะเล มักเรียกว่าไข่หอยเม่น เป็นอาหารอโนชะที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเอเชียและทั่วโลก ในญี่ปุ่นเม่นทะเลเป็นที่รู้จักในชื่ออูนิ และเสิร์ฟแบบดิบในรูปแบบซาชิมิหรือในซูชิ เสิร์ฟพร้อมซอสถั่วเหลืองและวาซาบิ หลังจากทำลายส่วนที่แหลมคมด้านนอกออกแล้ว อวัยวะสืบพันธุ์ของเม่นทะเลก็จะถูกตักออกมาและรับประทานแบบดิบๆ มีรสเค็มเกือบเป็นครีมและมีราคาสูง และนี่ก็คือ 32 อาหารสุดแปลกในเอเชีย คุณผู้ชมอยากลองทานเมนูไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ